สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ อยู่กับจ่ามอสฮะ และเราอยู่ในเกม A.V.A เซิร์ฟเกาหลีกันฮะ โอเคฮะ ก็กลับมาที่เซิร์ฟเกาหลีกัน และวันนี้เราจะมารีวิวปืนเก่ามากๆ โอเค ปืนนี้เลย เป็นปืนลูกซองฮะ ที่ชื่อว่า Blue Skull นะฮะ หรือว่าผู้เล่นไทยที่เคยเล่นเซิร์ฟไทยก็จะเรียกมันว่าซองฟ้านะฮะ เอาไปล่าผีกัน ปืนนี้จะเห็นบ่อยมากฮะ ในโหมดผี ก็ผมได้ไปสอยมา เพราะว่าคิดถึงก็เลยเอามาให้ดูกัน ไม่ต้องพูดอะไรเยอะฮะ ค่า stat อะไรเนี่ย ความสามารถมันเป็นเหมือนเดิมหมดทุกอย่างฮะ ไม่มีอะไรเพิ่มเติม ไม่มีอะไรอัปเกรด ยังเป็นซองฟ้าเหมือนตอนเซิร์ฟไทย อยู่อย่างนั้นแหละฮะ เพียงแต่ว่ามันเพิ่มนี่มาเท่านั้นเอง ถ้าอยากให้ปืนมันดีขึ้น ก็คือระบบยำปืนฮะ เราก็ต้องหาปืนที่มันเข้ากันได้มายำเพื่อเพิ่มความสามารถของปืนนะฮะ แต่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าต้องใช้อะไร ยำเข้าไปถึงจะเข้ากับมันได้ ก็ประมาณนี้ฮะ ปืนนี้ผมก็ มันก็คิดถึงนะ เพราะว่าเซิร์ฟไทยมันกี่ปีแล้วอะมัน10 กว่าปีแล้วที่ปิดไป วันนี้ก็จะเอามาเล่นให้ดูกัน แต่แนะนำนะฮะ เล่นเซิร์ฟนี้อย่าหวังได้เอาไปยิงคนเลยนะ <laughs> อย่าคิดว่าจะ kill ใครได้เลยนะฮะ ไม่มีทางฮะ <laughs> ถ้าไม่ยำ แล้วก็ เอาไปแค่ไอ้นั่นอย่างเดียวพอฮะ เอาไปเล่นกับบอท เล่นลงเรือ เล่นนั่นแหละ อะไรก็ได้ที่เป็นบอทอย่างนั้นก็พอแล้ว ให้มันเป็นแบบเหมือนเอาไปยิงมันๆแทนอ่ะแค่นั้นพอ โอเค เดี๋ยวเรา ลองเข้าไปดูกัน ซึ่งก็ผมจำได้ดีเลยนะว่าไอ้ปืนเนี้ย ตอนเซิร์ฟไทยอ่ะ มันเป็นปืนอะไรนะ มันอยู่แคปซูลใช่ไหม แคปซูลแล้วก็ต้องใช้ตัง cash ในการกดสุ่มมัน ซึ่ง ถามว่าตอนนั้นเนี่ยมันมีกันยกเซิร์ฟเลยนะ เพราะอะไรรู้ไหม <laughs> คือ เซิร์ฟตอนนั้นเซิร์ฟไทยอ่ะ มันให้กิจกรรมมาก็คือ มันให้เล่นด่านผีทุกด่านเลย ให้ครบ5 ตา ทุกด่านเลยนะ ด่านละ5 ตา ก็รับไปเลยปืนเนี้ยฮะ Blue Skull หรือว่าซองฟ้าเนี่ยถาวรฮะ ก็เลยมีกันยกเซิร์ฟเลย แต่ว่า มันน่าเจ็บใจอย่างหนึ่งคือ พอมันแจกปั๊บเนี่ย ซองฟ้าถาวรใช่ไหม เล่นเอาไป เล่นผีกันหนุกๆได้ยังไม่ถึงเดือนฮะ เซิร์ฟปิดฮะ <laughs> เซิร์ฟปิดไปเลย <laughs> หมดหนุกเลย <laughs> แล้วเซิร์ฟไทยผมก็เพไปเยอะด้วยนะตอนนั้น <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปที่ตัวนี้กันไปดู โอเค ยิงตัว ยังนัดเดียวอยู่ฮะแต่ถ้าระยะนี้ไม่แน่ใจฮะ โอเค <coughs> โอ้ย <laughs> โทษทีฮะเสลดลงคอ โอเคยิงขา ยิงขายังตายเลยฮะ บางครั้งมันก็ไม่ตายไม่รู้เป็นไร <laughs> ตอนแจกนี่คือแบบ ไม่มีใครใช้ซองอื่นเลยฮะใช่ป่ะใช้แต่ซองนี้ฮะ <laughs> ยังมีอีก มันมีเท่าไหร่นะมี8นัดใช่ไหม ถ้า เดี๋ยวอ้าวเฮ้ย มันนี่ได้ไงเนี่ย มันมีกระสุน7นัดนะฮะ ใช้แม็กบวกอันนี้มันบวกได้นัดเดียว มันบวกนัดเดียวก็คือจะมี8นัดถ้าไปเล่นโหมดปกติแต่ถ้าไปเล่นโหมดผีมันจะเป็น27นัดเลยฮะยิงกันโป้ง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 ไปเลย <laughs> แล้วก็นั่นแหละฮะมัน ยังไงอะ ก็ไม่มีอะไรให้คลิปนี้มันคิดถึงจริงฮะคิดถึงเซิร์ฟไทย <laughs> อยากให้กลับมาเปิด <laughs> ก็ปืนนี้มัน ไม่มีอะไรมากไม่รู้ว่าเข้ามารีวิวหรือเข้ามาบ่นก็ไม่รู้ <laughs> โอเคฮะ เดี๋ยวยังไม่ได้ดูนี่เลย ดูกระสุน มันถ้าเรากดแบบทีๆ มันไม่ค่อยนั่นสักเท่าไหร่ฮะ นี่รัวสุดละถ้าเอาจริง เนี่ยยังผีวิ่งมาอย่างเงี้ย ผีวิ่งมาก็นี่ แล้วมันแรงด้วยเนี่ยตอนนั้นเนี่ย เอาอยู่ฮะ ไปเล่นผีนี่คือแบบ มันมาก เคยโดนหาว่าไอ้นั่นด้วยหาว่าผมโปฮะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเอาอะไรคิดไป โอเคฮะก็ประมาณนี้ฮะสำหรับ Blue Skull คิดถึงกันไหม ปืนจาก เซิร์ฟไทยฮะเซิร์ฟนี้ก็ยังเห็นอยู่ปะปายนะฮะ ผมได้มาจากอันนี้ฮะ Black Market ฮะหรือว่าตลาดมืด เหมือนเดิมฮะ เดี๋ยวชื่ออะไร Blue Skull ใช่ไหม BLUE นี่ไง มันถูกนะฮะ แต่ stat เดิมหมด เอาไปสู้กับผู้เล่นเนี่ย อย่าหวังฮะ ถ้าในสภาพนี้ต้องยำมันเท่านั้น มีเนี่ยเห็นไหม มันยังมีอีกนะฮะ อย่างเช่นปืนเก่าที่มันเป็นสมัยเซิร์ฟไทยอะอย่าง อะไรวะ K2 White Howling AK Hawkeye M4A1 Bumblebee อย่างเงี้ย มันยังมีเรื่อยๆฮะ แต่ว่า มันน่าจะแพง บางตัวมันจะแพงฮะ ใช่ฮะ ก็ นอกจากชื่อที่ผมเอ่ยไปเนี่ย ใครที่เคยเล่นเซิร์ฟไทยก็ลองคอมเมนต์มาได้ครับว่าไอ้ปืนลายที่มันไอ้ปืนพวกเนี้ย ที่เคยอยู่แคปซูลในเซิร์ฟไทยมีปืนอะไรมั่ง <laughs> ถ้าผมมีเดี๋ยวผมเอามาให้ดูอีกทีหนึ่ง โอเคฮะวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะ แล้วก็ถ้าใครอยากสนับสนุนผมมีปุ่ม Super Thanks แล้วนะฮะ ปุ่ม Super Thanks รอคุณอยู่ <laughs> โอเคฮะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Придурки! Уносите ноги, вам сказали!
최우선 목표를 설정한다. 최우선 목표는 여기다.
Нашего убила!
맞았어. 당했어. 맞았어.
Придурки! Уносите ноги, вам сказали!
수고했어.